สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สำหรับคำถามเนาะที่มีคนถามมาว่า แล้วการใช้ Coohom ในการทำตัว Parametric เนาะก็คือในส่วนของ Advanced Tools แล้วก็เป็นตู้ที่ยืดหดลดขยายตรงนี้เนี่ย มันส่งไปโรงงานเนี่ย มันส่งไปผลิตได้ยังไงนะครับคำถามมันนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่ตอนปั้นตู้ Parametric เนาะไอตอนที่เราปั้นตู้ Parametric หลังบ้านเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำตัวพารามิเตอร์นะครับ ค่าพารามิเตอร์และค่าต่างๆได้ ตัวอย่างเช่นตู้อันนี้นะครับ Daniel เนาะทำค่าพารามิเตอร์เอาไว้ เรากด add แล้วเราสร้างค่าพารามิเตอร์ใหม่ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้มีค่าชั้นวาง ค่า เอส เอส นะครับ ตรงนี้พวกนี้ Daniel ตั้งค่าพารามิเตอร์เขาเข้ามาเองนะครับอ่ะหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ย เวลาไปใช้งานหน้าบ้านเนาะ ไปใช้งานหน้าบ้านนะครับ Daniel ก็ลากเข้ามาใช้ครับ ระบบของ Coohom เองครับ จะมีสิ่งที่เราสามารถ Export ออกไปเชื่อมต่อกับฝั่งผลิตได้นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราสามารถออกได้ สอง อย่าง อย่างแรกคือ J เอ่อ JSON file นะครับ เราสามารถ export JSON file หรือ XML file ออกมาได้นะครับอ่ะตัวอย่างเช่นตัวตู้อันนี้เนาะ Daniel เลือกเสร็จละความกว้าง ความยาว ความสูงเขานะครับ ขนาดแผ่นไม้หรือใดๆก็ตามที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ Daniel export JSON file เขาออกมานะครับอ่ะกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ Daniel ก็ทำการเปิดไฟล์เขาขึ้นมาครับ นี่คือหน้าตาของตัว JSON file นะครับ เราจะเห็นโครงสร้างเนาะว่าเขาส่งอะไรไปบ้างนะครับ ส่งตั้งแต่ขนาดตู้นี่คือตู้หนึ่งใบเนาะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมี Design ไอ ดี มีพารามิเตอร์นะครับ มีการบอกว่าตำแหน่งแต่ละอันนะ position x position y position z เขาคืออะไรนะครับ ตัวพวกนี้เราก็สามารถที่จะส่งไปลิงก์กับฝั่งของเครื่องจักรนะครับ เขาก็จะบอกหมดเลย material คืออะไรนะครับ แต่ละแผ่นอ่ะแต่เราย้อนกลับมาดูครับ ตอนที่เราปั้นตู้เนี่ย เราสามารถสร้างค่าบางอย่างขึ้นมานะครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้เนาะ ค่า เอ ที เอส หรือว่าอ่ะขนาดข้างล่างก็ได้นะครับ ขนาดข้างล่างที่เราเขียนเอาไว้นะ ค่า เอ เอส นะครับอ่ะพอเราย้อนกลับมาดูที่ไฟล์ JSON นะครับ ผมลอง search ดูนะครับ มีไฟล์ที่เป็น เอ ที เอส เนาะ เอ ที เอส คืออะไรตรงนี้นะครับ ข้างบนก็คือบอกชั้นปรับด้านบนเนาะ เอ ที เอส มีค่าเท่านี้นะครับ เขาทำคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าเครื่องจักรเนาะเขาก็จะตำแหน่งของ แคด แคม Software เขาก็จะรู้ว่าไอ้แต่ละจุดนะครับ มันส่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ตำแหน่งเป็นอะไรนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในการส่งไปผลิตตู้เนาะ ก็สามารถที่จะติดต่อหลังไมค์มาหา Daniel ได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อหาเซลล์เราเพื่อคุยเพิ่มเติมได้เนาะว่าเออเราจะลิงก์จาก Coohom ไปสู่กระบวนการผลิตสามารถทำได้ยังไงนะครับ ยังไง Daniel รอคุยอยู่นะครับ สวัสดีครับ